กระเป๋ากายสิทธิ์ค่ะ หนูเป็นคนชอบสะสมประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าอบรมครั้งนี้เสร็จแล้วหนูจะเก็บประสบการณ์แล้วก็ เก็บความทรงจำของเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ในนี้แล้วก็ปิดเอาไว้เสมอไปค่ะ
ค่ะของหนิงนะคะ ก็ คล้ายๆกับเมย์ค่ะ แต่จะเป็นว่า เหมือนว่าเราบินออกไปหาความรู้ใหม่ๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนที่บินไปความรู้จากที่เก่ามันก็ไม่ได้หายไปอะค่ะ มันก็คือจะอยู่ติดตัวเรา ถึงแม้ว่าเราอาจจะหยุดอยู่กับที่บ้าง มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดหาความรู้ หยุดหาประสบการณ์ หยุดหาสิ่งดีๆเข้าชีวิต อาจจะเป็นเราหยุดเพื่อคิดทบทวนความรู้ที่เราได้รับมา แล้วก็ ปรับปรุงตัวเราเอง แล้วก็ จะเลือกเส้นทางในการบินต่อไปให้เข้ากับตัวเอง
ครับก็ของปานะครับก็เป็นกระดาษเรียบๆก็เหมือนกับนิสัยก็ มันไม่มีอะไรก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆอะครับ แค่นี้
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเออ